เคยจินตนาการไหมครับว่าจะเป็นอย่างไรถ้าคุณได้ไปคอนเสิร์ตของศิลปินระดับโลกทุกแนวที่ทุกคนชอบเข้ามาสู่เกมต่างๆ โดยเราไม่ต้องออกไปจากห้องนอน ไม่ต้องซื้อบัตรราคาแพง ไม่ต้องฝ่ารถติด ไม่ต้องยืนบัตรเบียดคนเป็นพัน และได้ของฟรี เพราะทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในโลก Roblox แน่นอนครับว่า Roblox เนี่ยมันไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเกมทั่วๆไป มันคือเกมแพลตฟอร์มที่ศิลปินระดับโลกเลือกใช้มาเปิดคอนเสิร์ตเสมือนจริง ตั้งแต่มี Lil Nas X ที่เปิดตัวคอนเสิร์ตแบบ สาม มิติสุดอลังการ ไปจนถึงการแสดงสดของ ทเวนตี้วัน Pilots ที่ใช้เทคโนโลยี Interactive ที่ล้ำกว่าเกมไหนๆ หรือวง K-pop ที่เคยมาใน Roblox เช่น Twice Blackpink หรือ Stray Kids และอีกมากมายที่คัดสรรทุกแนว แต่คำถามสำคัญคือ คอนเสิร์ตไหนผลตอบรับดีที่สุด คอนเสิร์ตคนไหนสร้างปรากฏการณ์จนเซิร์ฟเวอร์แทบจะล่ม และมีใครกำลังเตรียมจัดคอนเสิร์ตหรือเพิ่มสินค้าจากศิลปินใน Roblox ปี สองพันยี่สิบห้า นี้อีกบ้าง คลิปนี้ Tawan The Horizon จะพาทุกคนไปไล่เรียง สิบ อันดับคอนเสิร์ตใน Roblox ที่ได้ผลตอบรับดีที่สุดตลอดกาล จัดเต็มทั้งสถิติ ความสนุก เอฟเฟกต์ และเสียงตอบรับจากผู้เล่นทั่วโลก และไม่พลาดกันแน่นอนในคลิปต่อจากนี้ มาเริ่มต้นที่ศิลปินวงแรกจากอังกฤษ Royal Blood วงนี้มาในแนวคอนเซปต์ดนตรีหนักแน่นและกราฟิกเท่สุดใจ การแสดงของพวกเขาไม่ได้ใช้แค่เวทีธรรมดาทั่วๆไป แต่เปรียบเสมือนโลกดิสโทเปียไซไฟสุดล้ำที่ผู้ชมสามารถเดินสำรวจได้รอบทิศทาง โดยทาง Roblox จะจัดกิจกรรมให้ผู้เล่นตามหาไอเทมลับภายใน map ทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกับเวทีโดยตรง แม้ผู้คนนั้นจะไม่ค่อยรู้จักในกลุ่มวัยรุ่นมากนักเท่าไหร่ โดยรวมแล้วการจัดวางบรรยากาศและการแสดงสดนั้นที่มีความดุดันสูง ทำให้ได้รับเสียงชื่นชมว่าสร้างปรากฏการณ์แบบใหม่มากกว่าที่คาดไว้ ถ้าจะพูดถึงศิลปินแรปเปอร์ที่มีความเป็น golden เป็นพิเศษ จะมีศิลปินหนึ่งที่มีชื่อว่า ทเวนตี้โฟร์ เค Golden โดยศิลปินนี้นะคะไม่พลาดโอกาสแน่นอนค่ะที่จะจัดคอนเสิร์ตสุดเจ๋งบน Roblox โดยศิลปินคนนี้จะนำเสนอเป็นความเป็นทองคำทั้ง map ที่สะท้อนความสดใสและความบันเทิงในตัวเขาได้อย่างชัดเจน งานนี้ไม่ได้มีแค่เพลงฮิตอย่าง Mood ที่แฟนๆร้องตามไปทั่ว map ยังมีกิจกรรม map ที่เก็บชิ้นส่วนต่างๆของ map เพื่อสะสมไอเทมพิเศษที่เชื่อมโยงกับธีมเพลงและการเติบโตในชีวิตจริงของ ทเวนตี้โฟร์ Golden โดยเวทีของเขานั้นจะออกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมการเปลี่ยนฉากต่างๆของแต่ละ beat และเพลงแบบ dynamic ทำให้แฟนๆรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอยู่ในมิวสิกวิดีโอสุดเจ๋งที่สามารถเล่นได้จริงๆ แถมผลตอบรับจากผู้ชมที่ถือว่าพีคเกินคาด โดยเฉพาะกลุ่มแฟนๆฮิปฮอปสายใหม่ที่ชื่นชอบในการนำเสนอ represent แบบมีสไตล์ และมีจังหวะที่สนุกแถมแฝงด้วยความคิดแง่เล็กๆ จนหลายคนบอกว่านี่คือคอนเสิร์ต Roblox ที่เท่ที่สุดแห่งปี พร้อมสร้างบรรยากาศที่มันมีสีสันและอินไปกับพลังของศิลปินได้แบบสุดตัว ถ้าเราจะพูดถึงศิลปินยุค เจ็ดสิบ ก็จะมีศิลปินที่หลากหลายอยู่ไม่น้อย หรือตำนานเพลง Rocket Man หรือ I Am Still Standing ของ Elton John ที่ประสบความสำเร็จและเป็น iconic จนถึงปัจจุบัน หรือแม้แต่เพลงดังในปัจจุบันอย่าง Cold Heart Hold Me Closer ในปี สองพันยี่สิบสอง และก็แน่นอนครับในปีนั้นครับ Elton John ได้มาเยือน Roblox ในอีเวนต์ Elton John Presents Beyond the Yellow Brick Road ซึ่งแบบนี้ครับคือการเล่าชีวิตผ่านดนตรีและโลกแฟนตาซีที่ผสมผสานแฟชั่นสุด iconic กว่า ห้าสิบ ปีของเขา ให้แฟนๆ ทุกเจเนอเรชันสวมใส่ โดยใน quest ของ map ในงานนี้มันจะมีเน้นสะสมไอเทมสไตล์ยุค เจ็ดสิบ จนถึงยุคปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง ในณเวลานั้น พร้อมชมโชว์แบบ episodic และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตแบบ intimate ซึ่งทำให้ผลตอบรับจากทั้งแฟนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ถือว่าดีเยี่ยมไปเลย และหลายคนประทับใจที่ Elton John เลือกใช้ Roblox เป็นเวทีสื่อสารถึงยุคใหม่ และสื่อถึง Generation Z ของพวกเรา ตั้งแต่ในยุค สองพันสิบ ต้นๆ จนถึงปัจจุบัน ราชา อี ดี เอ็ม มักจะมีหลายคนที่ยังอยู่และรำลึกถึงกัน ซึ่งแน่นอนว่าคนนี้ไม่แพ้กัน อย่างเดวิด เกตชา ซึ่งดีเจคนนี้มาเยือนใน Roblox ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ที่มีชื่อว่า David Guetta ดี เจ Party โดยศิลปินคนนี้จัดเต็มด้วยเวทีเสมือนที่จำลองสภาพงาน festival ดนตรีคลับ ด้วยแสงเลเซอร์ เอฟเฟกต์แสงสีเสียง ในฉบับ สามร้อยหกสิบ องศา ที่ผู้เล่นนั้นสามารถชมคอนเสิร์ตไปด้วย และการเล่น quest ไปด้วย โดย quest ทั้งหมดนั้นจะมีความท้าทายและความสนุกไปพร้อมๆกันทำให้ผู้เล่นมีอารมณ์ร่วมมากขึ้น เหมือนเต้นไปด้วยพร้อมกับทำกิจกรรมไปด้วย ผลลัพธ์ก็คือการดึงดูดของผู้เล่นใหม่เข้าสู่แพลตฟอร์ม Roblox กว่าหลายล้านบัญชี ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวนมากในช่วงเวลานั้น พร้อมเพลงสุด iconic ของเหล่าแฟนเพลงมากมาย แต่ใดๆคอนเสิร์ตนี้ดีพอสมควรเลยครับ ศิลปินอันดับต่อไปครับ ถือว่าเป็นศิลปินที่ในปัจจุบันนี้เธอประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในยุค Brat ซึ่งบอกเลยว่าเป็นยุคทองของเธอจริงๆ ที่มีทั้ง Apple Dance และท่าต่างๆที่มาพร้อมกับความ Hyperpop ต้นยุค สองพันสิบ และคะแนนวิจารณ์ที่ดีที่สุด แต่ก่อนที่เธอจะดังมาได้นั้น เราย้อนเวลาในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าครับ ในช่วงยุคของ Crash เธอได้ร่วมแจมกับ Samsung ในการสร้าง map Samsung Superstar Galaxy ที่เต็มไปด้วยเวทีล้ำยุคที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ ซึ่งเราจะสามารถลอยอยู่ในอวกาศหรือศูนย์กลางของโดมกระจกที่ทำหน้าที่เป็นล็อบบี้หลักสำหรับคนที่เข้ามาใน map โดยใน quest จะรวบรวมดาวเพื่อรับรางวัลของไอเทมฟรี เช่น Samsung Galaxy Z Flip สาม หรือ Galaxy Buds ในช่วงนั้น และเรียนรู้ท่าเต้นใหม่ๆที่ผู้ใช้ยังสามารถสร้างอวตาร pop star ที่ไม่ซ้ำใคร และในการแสดงของชาลีในช่วงนั้น เป็นการแสดงเพลงต่างๆที่มีในช่วงยุค Crush เช่น New Shapes Gone หรือเพลงดังในตำนานอย่าง Boom Clap ซึ่งแต่ละเพลงนั้นจะเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดในแต่ละเพลง ทำให้หลายคนไม่รู้สึกเบื่อกันในเวลาเล่นแบบนี้ โดยในการทำ performance ของเธอนั้น Silver Bits ได้สร้างอวตาร Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ แบบตอบโต้ที่แฟนๆ สามารถเข้าสังคม และรับข้อมูลเกี่ยวกับประสบการณ์ map ได้แถมพวกเขายังโปรโมทคอนเสิร์ตโดยใช้โฆษณา และป้ายโฆษณาใน Roblox อื่นๆ ถือว่า map นี้ผลตอบรับดีไม่น้อย อันดับต่อไปครับศิลปินคนนี้ที่สามารถเป็นไปได้หลายอย่างทั้งเป็นยูทูบเบอร์นักกีฬา และเป็นนักร้อง และอื่นๆอีกมากมาย อย่าง KSI คือหนึ่งศิลปินที่ใช้ Roblox อย่างเต็มศักยภาพทั้งในด้านดนตรีและบันเทิง Entertainment โดยคอนเสิร์ตของเขาจะไม่ได้มีแค่เวทีร้องเพลงธรรมดาธรรมดา แต่เปรียบเสมือนงาน festival แบบ interactive ที่มีตั้งแต่มินิเกม การแสดงผล และโหมด พี วี พี สั้นๆ ที่ผู้เล่นต้องต่อสู้เพื่อปลดล็อกของรางวัลสุด rare โดยในธีมหลักของคอนเสิร์ตนี้คือการต่อสู้ในวงการ ซึ่งสะท้อนความพยายามของ KSI จากยูทูบเบอร์มาเป็นศิลปินระดับโลก และผู้เล่นจะได้สะสมเข็มกลัดพิเศษผ่านกิจกรรม quest ของ map KSI Large Party และมีสิทธิ์ปลดล็อกหมวก Boxing Glove เป็นไอเทมพิเศษของ Roblox ความสำเร็จของคอนเสิร์ตรอบนี้มียอดวิวถึง หก ล้านครั้งใน เจ็ด วัน และรวมถึงได้รับคำชมจากการนำเสนอแบบ Meta Entertainment ที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของ KSI จริงๆ เชื่อว่าทุกคนเคยรู้จักกับมีม Symphony Dolphin กันมาบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผมเคยทำคลิปมาก่อน ทำให้รู้เลยว่าศิลปินคนนี้คือใคร เธอคือ Zara Larsson นั่นเอง ด้วยความที่เธอนั้นมีเสียงร้องที่หวานนุ่มและมีสไตล์แฟชั่นที่โดดเด่น But however ครับ เราย้อนเวลาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมากันดีกว่า ในช่วงนั้น Zara Larsson ได้สร้างโลกแฟนตาซีที่ทุกอย่างดูเหมือนฝันใน map Roblox ที่มีชื่อว่า Zara Larsson Dance Party โดยภายใน map จะมีแต่ละด่านและแต่ละเพลงให้เล่นด้วยกัน เช่นป่าเวทมนต์ เมืองกลางหิมะ หรือราชวังลอยฟ้า ซึ่งผู้ชมนั้นสามารถเดินสำรวจหรือทำภารกิจควบคู่ไปด้วยได้ โดยใน quest จะเป็นการรวบรวมแสงของเพลง ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นสามารถตามหาแสงทีละจุดของ map ได้ เพื่อแลกรับเสื้อผ้าแฟชั่นจากแบรนด์ Zara X Roblox Capsule Collection ซึ่งทำให้โดยรวมของ map นี้ชื่นชมว่าผ่อนคลายแต่สมบูรณ์ที่สุดใน Roblox เพราะไม่ได้เร่งรีบ หรือมีการแรงกดดันจากการแข่งขันโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเลย แต่ในประสบการณ์ที่ละมุนใจเป็นอย่างมาก และตำนานที่เธอสร้างความฮากันอย่างผักรูบะ ซึ่งสามารถดูในที่คลิปย้อนหลังมุมด้านบนได้เลยครับ อันดับต่อไปนี้ไม่มีใครพูดถึงไม่ได้ที่เพลงสร้างตำนานมากในยุคปลาย สองพันสิบ จนถึง สองพันยี่สิบ อย่างศิลปินเจ้าแม่แห่ง Sample Ava Max โดยในปี สองพันยี่สิบ Ava Max ได้พาผู้เล่นเข้าสู่จักรวาลของอารมณ์ใน map Ava Max Heaven and Hell Large Party ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตแรกของ Roblox ที่บอกได้เลยว่าค่อนข้างจะเรียบง่าย เป็นการแสดงคอนเสิร์ตแบบวิดีโอ และมี quest เล็กน้อย เพื่อการโปรโมทของอัลบั้ม Heaven and Hell โดยในการทำ performance จะเป็นวิดีโอคอนเสิร์ตที่เธอร้องที่บ้านของเธอในช่วงโควิดระบาด มาร้องให้แฟนๆ ฟัง อย่าง Sweet But Psycho So Am I หรือ Heaven and Hell ถึงแม้ว่าผลตอบรับของ map นี้จะค่อนข้างแย่พอสมควร แต่โดยรวมแล้วครับ แฟนเพลงของ Ava Max ได้ฟังเพลงของเธอที่ไพเราะสุดๆ ในช่วงเวลานั้น อันดับรองสุดท้ายครับ ใครที่เคยฟังเพลงแนวนี้ก็จะ get กันกับ twenty-one Pilots ที่มีเพลงดังมากมายในยุค สองพันสิบ อย่าง Stressed Out หรือ Heathens จาก Suicide Squad โดยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา วงนี้ก็ได้พลิกเกมของ Roblox ไปตลอดกาล เพราะไม่ได้แค่โชว์คอนเสิร์ตอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องราวแบบ non-stop ที่ผู้ชมมีบทบาทตัดสินใจกัน โดยแบบนี้เขาจะให้ผู้เล่นเลือก sequence ของเพลง ปลดล็อกแชทลับกับศิลปิน และทำ quest ในโหมดคนหลงทางแห่งเสียง ซึ่งต้องหาทางออกจากเขาวงกตที่เปลี่ยนแปลงตามเนื้อเพลง ความโดดเด่นของ map นี้คือ ระบบความจริงที่ซับซ้อน มีเนื้อหาซ่อนอยู่ในฉากและเนื้อเพลง เช่น quest การรวมคำของ Hidden Track ที่ไม่สามารถฟังได้ใน Spotify หรือ YouTube ได้ ผลลัพธ์ก็คือ map นี้มีความตื่นเต้น ความทุ่มเทของผู้เล่นในการถอดรหัสแบ่งปันแบบโซเชียลมีเดียทำให้โชว์นี้กลายเป็นไวรัลทั้ง YouTube TikTok และ Reddit และถูกยกให้เป็นหนึ่งในโชว์ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ Roblox และอันดับที่ หนึ่ง Lil Nas X เจ้าของอันดับหนึ่งตลอดกาลนี้คือผู้ที่ไม่เพียงแค่จัดคอนเสิร์ตเท่านั้น เขาเปลี่ยน Roblox ให้กลายเป็นเวทีโลกอย่างแท้จริง Lil Nas X นำเสนอคอนเสิร์ตแบบ Full Motion Capture เป็นครั้งแรกในช่วงปี สองพันยี่สิบ พร้อมสร้างโลกเสมือนจริง สี่ ธีมด้วยกัน เมืองหิมะในการโปรโมทเพลง Holiday ทะเลทราย อวกาศไซไฟ และโลกย้อนยุคแบบคาวบอยแฟนตาซีในเพลง Old Town Road ในแต่ละธีมจะมี quest พิเศษที่บอกเล่าเส้นทางชีวิตของเขา เช่น การหนีจากการไม่ยอมรับตัวเอง ไปจนถึงการก้าวเข้าสู่จุดสูงสุด เหมือนเรานั้นได้เดินทางไปพร้อมกับศิลปิน โดยผลตอบรับของคอนเสิร์ตแบบนี้น่าทึ่งเป็นอย่างมาก ด้วยยอดวิวเข้าชมกว่า สามสิบหก ล้านวิวทั่วโลก และสร้างปรากฏการณ์ X Avatar Quest ที่มีคนซื้อสินค้าจาก Lil Nas X เป็นจำนวนมากที่สุดในประวัติการ Marketplace และคอนเสิร์ตนี้ยังได้รับรางวัลนวัตกรรมในการแสดงออนไลน์ในหลายเวที พร้อมเปิดประตูให้ Roblox กลายเป็นตัวจริงในวงการดนตรีระดับโลก ในช่วงหลายปีผ่านมา Roblox ได้กลายเป็นเวทีสำคัญสำหรับศิลปินทั่วโลกในการนำเสนอผลงานผ่านคอนเสิร์ตเสมือนจริงที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และการมีส่วนร่วมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม โดยศิลปินที่มาจัด map จัดอีเวนต์ หาไอเทมฟรี และคอนเสิร์ตกันมาจนถึงทุกวันนี้ เช่น Bebe Rexha เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด aespa Stray Kids Tate McRae Mariah Carey Olivia Rodrigo Chappell Roan และอีกมากมายที่มีศิลปินทั่วโลกมาเล่นกัน และในปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มีศิลปินเพียงคนเดียวที่ได้จัดคอนเสิร์ตใน Roblox คือ Dave ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อโปรโมทอัลบั้มเปิดตัวของเขา Witcher ที่เปิดตัวเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา โดยอัลบั้มนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์และแฟนเพลงทั่วโลก และเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดของ Roblox ในปี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย นอกจากยังมี Dave แล้ว ปัจจุบันยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับศิลปินในการจัดคอนเสิร์ตใน Roblox ที่อาจจะมาในอนาคต แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนั้นจะมีโอกาสเพิ่มมาแน่นอน อย่างเช่น The Weeknd ที่ล่าสุดนั้นเข้ามาโปรโมทเสื้อผ้าไอเทมเพิ่มใน Marketplace Roblox ซึ่งอาจยังไม่แน่นอนว่าเขาจะมาในคอนเสิร์ตหรือไม่ หรืออาจจะเป็นแค่เสื้อผ้าอย่างเดียว เพื่อโปรโมทอัลบั้มอำลาบทบาท The Weeknd อย่างอัลบั้ม Hurry Up Tomorrow หรือไม่ก็รอดูกันต่อไปครับ จากความสำเร็จของคอนเสิร์ตก่อนหน้านี้ Lil Nas X ทเวนตี้วัน Pilots หรือ Zara Larsson หรือ Dave ทำให้คาดการณ์ได้ว่า Roblox ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่ศิลปินเลือกใช้ในการเชื่อมต่อกับแฟนๆ ผ่านประสบการณ์เสมือนจริงที่น่าตื่นเต้น โดยสรุปแล้วในการจัดคอนเสิร์ตใน Roblox ได้แสดงพิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างประวัติการณ์และการสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แถมน่าจดจำสำหรับแฟนเพลงทั่วโลก ด้วยการผสมผสานระหว่างดนตรี เกม และการส่วนร่วมของผู้ชม ทำให้คอนเสิร์ตใน Roblox กลายเป็นอีกหนึ่งในช่องทางสำคัญในการนำเสนอผลงานของศิลปินในยุคปัจจุบัน และทุกคนล่ะครับ คิดว่าอยากให้ศิลปินคนไหนมาจัดคอนเสิร์ตในอนาคต หรือแจกไอเทมฟรี ก็สามารถคอมเมนต์หรือ Super Thanks กันมาได้ครับ
Horses in the back, horse stock is attached. Hat is matted black.